มาดูสายควันครับ จะผ่านตรงนี้ได้ไหม เอ้า มีชะงักครับมีชะงัก โอ้ทางลำบากน่าดูเลยครับตรงนี้ โอ้น่าจะอยู่ตัวแล้วครับนี่ โอ้ โยกครับโยกแรง เอาพ้นตรงนี้ไปแล้วก็โอเคแล้วครับไปได้แล้ว วิ่งกันได้แล้วทีนี้ นู่นครับอาจารย์กบกับ PC 70ตักอยู่ฝั่งทางนู้น เอาแวบๆครับเหมือนจะมี NPR ครับ NPR ถอยใส่ดินอยู่นั่น เท่าแก่จ้างคนขับมาใหม่แล้วเหรอ วะเดี๋ยวไปดูครับ ใครเนาะมาขับนี่ ใครเป็นผู้โชคร้ายเนี่ยได้ขับ NPR ไม่มีแอร์ด้วยครับนะเอาเดี๋ยวพาไปดูครับ <laughs> เอาก็ขอสวัสดีครับอยู่กับผมครับรถดั้มซิ่งนนดินแดง โอ้ คิดว่าแต่ใครครับผู้โชคร้าย ลูกชายคนเล็กเท่าแก่ครับ เสาร์อาทิตย์เนาะ เสาร์อาทิตย์ก็ กลับมาช่วย ทีมงานขับรถ หรือกลับมาช่วยอาชีพกลับมาช่วยธุรกิจ ของพ่อครับ อาจารย์กบขุดทำไมเนาะตรงนั้น ลูกชายคนเล็กครับลูกชายคนเล็กโอ้คิดว่าแต่ไปฝึกงานแล้ว คิดว่าแต่เท่าแก่จ้างคนขับคนใหม่มา <laughs> ปิดหน้าปิดตาสมิธชิดเลย ที่แรกเห็นว่าไปฝึกงานครับไปฝึกงาน ทำไมได้มาขับรถเนาะวันนี้ เอารถดำก็วิ่งกัน8 คันแล้วครับ8 คันแล้ว ครบทีมงาน NPR คันนี้ก็จอดมา ยีเป็น10 วันแล้วมั้งนี่ ไม่มีรายได้เลย NPR คันนี้เพิ่งจะตื่นครับวันนี้ <laughs> อ้าว ลูกชายคนเล็กครับหรือว่าเท่าแก่น้อย อนาคตเท่าแก่น้อยครับเพราะว่าพี่ชาย อีกคน ไปเรียนตำรวจแล้วเนาะไป ฝึกตำรวจแล้วโอ้โยกแท้เนาะ ป้าดทำไมกล้า <laughs> ทำไมกล้าไปจอโยกจุด อ๋อ ก็แต่หาคนขับมาขับจริงๆครับมันไม่มีแอร์เนาะไม่มีใครสามารถขับได้หรอกอีกอย่าง เกียร์ใส่ยากครับเกียร์ NPR เป็นได้จากคนที่คุ้นเคยจริงๆครับถึงจะขับได้ ถ้าว่าคนอื่นมาขับขับไม่ได้ขนาดผมยังขับไม่ได้ครับ ขับไปได้อยู่ครับแต่ใส่เกียร์ก็จะใส่เกียร์ได้แต่ละเกียร์นี่โอ้ยเขาแซงคิวแน่นอนถ้าให้ผมขับ ผมก็ขับอยู่หลายครั้งอยู่ ก็จะมีขับเก่งๆก็จะมีมือซ้ายชาติเจริญทรัพย์ครับมือขวาชาติเจริญทรัพย์เนาะขับ NPR นี้ได้เก่งมากแล้วก็ลูกชายคนกลาง แล้วก็ลูกชายคนเล็กของเถ้าแก่นี่แหละครับที่ขับได้คล่องแคล่วเลย สำหรับคนอื่นแล้วก็เงอะเงอะงะงะ เพราะว่าเกียร์ใส่ยากมากเลย NPR ไม่เซียนจริงๆขับไม่ได้ครับ ผมยอมแพ้เลย NPR นี่ ถึงว่าหาคนขับยากครับอีกอย่างมันก็ไม่มีแอร์ด้วยเนาะ น่าจะเสร็จแล้วมั้งนี่สระลูกนี้ครับอาจารย์กบ ลอกมาแล้วนี่ลอกให้มันมาเสมอ พื้นเก่าครับ เพราะว่าสระดึงเอาแค่ขอบข้างเดียวเอง เดี๋ยวจะได้ไป นู่นครับขุด คูสระ ฝั่งทางนู้นจะได้วิ่งกันได้เร็วๆหน่อยครับ วันนี้รถ8คันด้วย คอยดูจะได้เที่ยวกันวันนี้ได้เท่าไหร่กัน อันนี้ก็จะเกือบเที่ยงแล้วนี่เพิ่งได้6เที่ยวเองครับ รถดำก็จอดรออยู่ในบ่อตอนนี้ก็3คันจ้อยกันหน่อยหอ8คันก็เฉลี่ยกันไปเนาะ คันละ10กว่าเที่ยวก็เอาแล้ว สมมติว่าวิ่งวันนี้วิ่งได้คันละ12เที่ยวก็ หักค่าใช้จ่ายไปแล้วรายได้ก็ไม่ขาดวันละพันเนาะ เติมน้ำมัน คันละแกลลอนแกลลอนละ500ขอแต่อย่าขาดวันละพันก็เอาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เดือนหนึ่งมี30วันก็เฉลี่ยไปเดือนหนึ่งก็ 30,000 ก็อยู่ได้แล้วเนาะ เพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ย่ำแย่เนาะ ดีแต่ รถดำรถแมคโครยังมีงานอยู่เนาะ ก็ถือว่าโชคดีอยู่ครับกับสำหรับอาชีพรถดำรถแมคโครเนาะ อาชีพกว่า ดีกว่าอาชีพอื่น เยอะเลย เอาอาจารย์กบไล่แล้วครับอาจารย์กบจะปิดทางออกเนาะเดี๋ยวจะไปขุดคูสายแล้ว อาจารย์กบจะ ขุดเอาไอ้ ดินที่ขุดออกตรงนี้แหละครับที่ปูทาง ขุดออกไปเลย เพราะมันยังสูงอยู่ครับ ต้องเก็บทางให้เขาก่อนเนาะ เพราะว่าเราปูทาง เอาไว้ตะลุกปุกขักเหลือเกิน เอา8 คันเนาะที่นี่อาจารย์กบ <laughs> ตักบ่ทันแล้วพี่น้อง6 คันครับกำลังพอดี รถดำเนาะ วิ่งกัน6 คันเหมือนฤดูกาลก่อนเนาะปีที่แล้วนี่รถดำ วิ่งกัน6 คัน 6 คัน7 คันเองครับ ประมาณนี้แหละ บางวันก็วิ่ง4 คันบางวันก็วิ่ง5 คัน6 คัน ปีที่แล้วเนาะ มาปีนี้ก็ฟูโซ่แล้วก็เสียแจ็คเนาะออกรถมาอีก เอวหลวมหมดแล้ว PC 70ของเรา เพราะว่าเล่นขยายบุ้งกีมาเนาะ ทำให้เอวหลวมครับ แล้วก็อีกอย่างเนาะ สายไฮดรอลิกนี่ แตกเริ่มจะแตกบ่อยแล้วทีนี้เพราะว่า รับน้ำหนักเยอะเนาะ จากเคยตักบุ้งกี ที่มาติดมากับ PC 70เลยมันบุ้งกีเล็กเนาะก็ตักพอดีพอดีแต่ตอนนี้ขยายออกไปแล้วก็ ต้องรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีก1 เท่าตัวเลย ปีนี้สายไฮดรอลิกแตก2 ครั้งแล้วครับไปอัดมาใหม่แล้ว ว้า ใส่อีกเอ้า อัดเข้าไป เอายังอีกครับ <laughs> โอ้ ดาจะนับเลยอาจารย์กบนี่ จะนับจะน้อยเลย เอายังอีกเอาอีกเอาให้จุใจเลย เอาให้น้ำใจไปเลย <laughs> มีโยก โอ้ เนอทาง โอ้ทางโยกแรง เอาเก็บอีกคนละเที่ยวก็น่าจะเสร็จแล้วเนาะทางตรงนี้ มีผลดีสำหรับรถรอบช้าเนาะถ้าโยกๆแบบนี้เนาะ รถรอบเร็วนี่ ถ้าเหยียบช้าๆแบบนี้เครื่องดับแน่นอน รอบเร็วเหมือนฮีโน่เขียวหรือว่า นี่แหละครับฮีโน่เสียแจ็คนี่รอบเร็วมากเลย เหยียบช้าๆไม่ได้เครื่องดับ เอาไงจัดกบจะปิดทางออกหรือเปล่านี่ ยังไงเนาะ อู้ร้อนแล้วทีนี้พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนฝนตก มากลางวันนี่แดดร้อนแดดเปรี้ยงเลย เหงื่อแตกซ่าแล้วพี่น้อง เอาโอเคครับได้เจอกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ